สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อ เมื่อตอนกำลังจะปิดร้านนะครับ ก็ได้มีลูกค้านะครับ ผม มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ได้มาซื้อเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามครับผม รุ่นนี้ก็เป็นหกแถวจานคู่นะครับหกแถวจานคู่ นะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างห่างจะหะระหว่างขาจะห่างยี่สิบห้าเซนนะครับ ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ หลุมประมาณห้าถึงหกเมตรต่อหลุมครับ ข้าวจะลงประมาณห้าถึงหกเมตรต่อหลุมนะครับ จะห่างประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ เวลาข้าวลงครับ สีส้มนะครับ รุ่นนี้ ใส่รถไถนาเดินตามครับ นะครับ ลูกค้าก็รถมารับเองครับ นี่โกดังเราครับ แล้วก็เตรียมขนขึ้นให้ลูกค้านะครับ ทีนี้ครับ มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม เอ่อ ก็ มาซื้อเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้หยอดนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสั่งจองหรือว่าสอบถามได้ครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม นะครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถลูกค้านะครับ ก็มี ผมกับลูกน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ยกขึ้น เดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ